ก่อนอื่นข้าพเจ้าขอรบกวนท่านกรุณาช่วยกดติดตาม Subscribe และแชร์ต่อเพื่อเป็นกำลังใจ ในภาษาจีนมีคำอยู่คำหนึ่งที่ว่าหอถ้อยหนังซี่หมอถ้อยหนังแซ ถ้าแปลตามตัวอักษรก็จะแปลได้ว่า ตายแทนคนอื่นได้แต่ห้ามเกิดแทนคนอื่นอ้าวทำไมพูดอย่างนั้นล่ะเกิดดีกว่าตายไม่ใช่หรือ ในภาษาแต้จิ๋วคำว่าแซแปลได้สองความหมาย คือแปลว่าเกิดก็ได้แปลว่ากู้ก็ได้ กู้คือการกู้เงินแซจี ดังนั้นจึงแปลความหมายอีกความหมายหนึ่งได้ว่า ตายแทนคนอื่นได้ห้ามกู้เงินแทนคนอื่น การกู้เงินแทนคนอื่นหรือการค้ำประกันให้กับคนอื่นนั้นเราต้องรับผิดชอบเท่าๆกับคนที่เรากู้แทนเขา หรือคนที่เราค้ำประกันให้เขา และหากเขาเบี้ยวหนี้หรือหนีหนี้เราต้องรับผิดชอบหนี้ทั้งหมดแทน บางทีคนที่เรากู้แทนนั้นเขาหนีหนี้เจ้าโล ส่วนใหญ่จะหนีไปต่างประเทศ ที่กฎหมายเอื้อมไม่ถึง บางครั้งคนกู้แทนก็ต้องหนีหนี้เจ้าโลตามไปด้วย มีกรณีตัวอย่างหนึ่งสามีภรรยาคู่หนึ่งไปกู้เงินแทนคนอื่นเขา และคนกู้นั้นเบี้ยวหนี้ไป หนีหนี้ไป เจ้าหนี้เลยมาทวงหนี้กับเขา คงเป็นยอดเงินที่ไม่น้อยทีเดียว เขาไม่มีปัญญาจ่าย เขาก็เลยหนีหนี้ด้วยการฆ่าตัวตายทั้งคู่อนาถแท้ เนื้อหาดังกล่าวข้าพเจ้า ได้เขียนไว้ใน อี พี สาม ที่นำมากล่าวถึงอีกครั้งหนึ่งนั้นเพื่อเชื่อมโยงกับเรื่องราวที่จะพูดถึงต่อไปนี้คือเรื่องราวเกี่ยวกับการรับฝากของจากคนอื่นเวลาเดินทางไปต่างประเทศ ซึ่งสร้างความเสียหายสร้างความรุนแรงไม่แพ้กัน เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่กี่วันนี้น่าจะเกลียวกราวไปกว้างไกลมากแล้วทีเดียว อยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์ ยังมีหญิงสาวรุ่นคนหนึ่งเดินเดินทางไปฮ่องกง ในสารการบินเที่ยวนั้นได้พบกับหนุ่มคนหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นเกย์พอเคยรู้จักกันบ้าง หนุ่มเกย์ขอฝากของชิ้นหนึ่งไปด้วย เธอก็ไม่ได้คิดอะไรมากจึงรับฝากไว้ เมื่อถึงสนามบินผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองค้นพบว่าเธอมียาเสพติดมาด้วยจึงถูกจับ และหนุ่มเกย์ก็หายหัวไปเลย เธอต้องเดือดร้อนมากติดคุกติดตาราง เรื่องราวที่เกิดขึ้นในลักษณะนี้เคยเกิดขึ้นและเป็นข่าวเกลียวกราวเมื่อนานมาแล้ว คือมีนักแสดงหญิงคนหนึ่งเดินทางไปฮ่องกง มีเพื่อนร่วมอยู่ในวงการด้วยกันฝากของไว้ที่เธอชิ้นหนึ่ง ที่ด่านตรวจพบว่าเป็นยาเสพติด เธอเลยถูกจับเข้าคุกอยู่นานหลายปีทีเดียว เดี๋ยวนี้การเดินทางไปต่างประเทศมีกันมากไม่ว่าไปฮ่องกงสิงคโปร์จีนไต้หวันเกาหลีใต้ญี่ปุ่น แต่ละประเทศก็เข้มงวดเรื่องยาเสพติดมาก อย่างเกาหลีใต้เวลาจะเข้าประเทศเขาขณะอยู่รอรับกระเป๋าเดินทางที่สายพาน จะมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งจูงสุนัขมาตัวหนึ่ง มาดมๆที่กระเป๋าเดินทาง เสร็จแล้วก็มาดมๆที่พวกเราทุกคน เสียวไส้มาหยุดเห่าที่เราจัง สมัยนี้เราเราท่านท่านคงได้ไปเที่ยวต่างประเทศกันมากขึ้น และแต่ละประเทศก็เน้นส่งเสริมให้ผู้คนมาเที่ยวในประเทศของเขา โดยมีการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวชวนให้น่ามาเที่ยวมากขึ้น อีกทั้งราคาก็ไม่แพง และให้เข้าประเทศได้สะดวก เช่นฟรีวีซ่าเป็นต้นไม่ยุ่งยากเหมือนสมัยก่อน โดยเล็งเห็นว่ารายได้จากการท่องเที่ยวนั้นเป็นรายได้ที่ดีมากเป็นรายได้อันดับต้นๆทีเดียว สำหรับการเดินทางไปต่างประเทศของเรานั้นมีอันตรายหลายๆอย่าง ทั้งจากคนในประเทศของเขา โดยเฉพาะจากคนในประเทศของเราเอง อย่างการรับฝากของฝากยาเสพติด ประเทศของเราได้ถูกมองว่าเป็นทางผ่านของยาเสพติด และมิจฉาชีพเล็งเห็นว่าการฝากของให้คนอื่นนั้นเป็นช่องทางที่จะนำยาเสพติดเข้าประเทศของเขา โดยอาศัยความเป็นคนขี้เกรงใจของคนไทยเราอีกทั้งความรู้ไม่เท่าทันพวกมิจฉาชีพ จึงทำให้เกิดการตกเป็นเหยื่อติดคุกติดตาราง ดังนั้นงวดต่อไป หากเรามีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศ หากมีใครก็ตามจะมาให้เรารับฝากของของเขาให้ปฏิเสธทันทีห้ามเกรงใจโดยเด็ดขาด เรื่องนี้อาจจะดูเป็นเรื่องเล็กแค่ฝากของชิ้นเดียวไม่ได้เจียวเหรอมันไม่ใช่แค่ของชิ้นเดียวนะครับ มันอาจจะถึงขั้นติดคุกติดตารางทีเดียวเจียว เราต้องการไปท่องเที่ยวให้มีความสุขสนุกสนานมากกว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องอันตรายมากถ้ามีโอกาสกรุณาช่วยบอกต่อหรือแชร์ต่อจะเป็นพระคุณเป็นอย่างสูง ด้วยความปรารถนาดีจากพันงามปันสาระ ขอขอบพระคุณที่ท่านได้ให้เกียรติในการรับชม หากมีข้อผิดพลาดประการใด โปรดให้อภัยด้วย การให้ความรู้แก่ผู้คนนั้นทางหลักธรรมะ ถือว่าเป็นธรรมทาน ได้บุญที่ยิ่งใหญ่ การร่วมเผยแพร่ความรู้ด้วยการแชร์ต่อนั้น ย่อมได้บุญที่ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกัน ขอทุกท่านจงมีความสุขกายสบายใจ มีความมั่งคั่งร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นเทอญ